แจ้งข่าวดีพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ Esan Zap ต้องยินดีด้วยค่ะ งบประมาณกว่า 8.9 หมื่นล้านบาทถูกอนุมัติจากทางนบข.เตรียมเข้าครม.เพื่อจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ทั้งนี้ที่ประชุมนบข.นะคะ ยังได้อนุมัติในส่วนของโครงการคู่ขนานทั้ง 5 โครงการออกมาด้วย ช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างเร่งด่วน ซึ่งในส่วนของนบข.นะคะ ก็เคาะงบประมาณอยู่ที่ 8.9 หมื่นล้านบาท ประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวอยู่ที่ 4.69 ล้านครัวเรือนค่ะสำหรับปีการผลิต 2564/65 ทั้งนี้พร้อมได้เห็นชอบมาตรการโครงการคู่ขนานในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวด้วยนะคะสำหรับปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1 ซึ่งนายกรัฐมนตรีย้ำให้จ่ายเงินงบประมาณให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่ง Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ในช่องค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านยังคงติดตามความคืบหน้าในส่วนของโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวแล้วก็โครงการคู่ขนาน ซึ่งล่าสุดที่ประชุมนบข.เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ก็ได้อนุมัติในส่วนของงบประมาณโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1พร้อมกันนี้ยังได้เห็นชอบในหลักการมาตรการคู่ขนานโดยมอบหมายให้ทางกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลังไปหารือแล้วก็พิจารณาในการนำเสนอเรื่องของวงเงินนำเข้าครม.พิจารณาจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในลำดับต่อไปสำหรับวันนี้นะคะ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามราคาแล้วก็ปริมาณโครงการประกันรายได้ของข้าวกำหนดราคาความชื้นไม่เกิน 15% ไม่เกินครัวเรือนละ 40 ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน 50 ไร่นะคะโดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าวดังนี้ค่ะ ในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ราคาประกันรายได้อยู่ที่ 15,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันค่ะ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ ราคาประกันรายได้อยู่ที่ 14,000 บาทต่อตันนะคะ ครัวเรือนไม่เกิน 16 ตันค่ะ ส่วนข้าวเปลือกเจ้า ราคาประกันรายได้อยู่ที่ 10,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนไม่เกิน 30 ตันแล้วก็มีข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะคะ ราคาประกันรายได้ 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนไม่เกิน 25 ตันละค่ะ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันรายได้อยู่ที่ 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนไม่เกิน 16 ตัน ซึ่งในส่วนของเกษตรกรบางท่านก็แจ้งปลูกข้าว 1 ชนิด บางท่านก็แจ้งปลูกข้าว 2 ชนิด เพราะฉะนั้นทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน เพราะว่าจะไม่ได้พลาดการตกหล่นแล้วก็การรับเงินจากทางรัฐบาล หากเงินมาธกส.พร้อมโอนทันทีเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกร ซึ่งคาดว่าจะโอนได้งวดแรกในวันที่ 15 ตุลาคม 2564 นี้นะคะ ตามข้อมูลข่าวสารที่นายสุเทพคงมาก ได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ผ่านทางฐานเศรษฐกิจค่ะ Esan Zap ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม เอาละค่ะ เรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆ หากชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ